Dunu เปิดตัวหูฟัง Dunu SA4 ต้อนรับปี 2022 ซึ่งเป็นหูฟังตัวที่ 3 ใน 4 หูฟังใหม่ของ Dunu มาในเอกลักษณ์เดิมตามสไตล์ซีรีส์ SA โดย faceplate ยังคงเป็นแบบ handmade ทำจากเส้นใยคาร์บอนและฟอยล์สีทองเคลือบเรซินใส เนื่องจากเป็นงาน handmade ดังนั้นลวดลายอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆ มาพร้อมกับ driver custom จากค่าย Knowledge ประกอบด้วย 4 Balanced armature Driver ที่ถูกปรับแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษ ให้ไดนามิกเสียงที่ดี เก็บทุกรายละเอียดของเพลง โดยย่านกลางสูงใช้1 Driver Knowledge Custom ในการควบคุม ให้เสียงที่เป็นธรรมชาติกับหูมนุษย์ อ่อนหวาน นุ่มนวล ย่านสูงถึงสูงพิเศษใช้1 Driver Knowledge Custom ในการควบคุม ให้เสียงที่โปร่งใส สะอาด และย่านต่ำใช้ driver คู่ในการควบคุม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของย่านต่ำให้ได้เสียงที่ชัดเจน ควบคุมการทำงานด้วยวงจร crossover ช่วยให้เสียงนุ่มนวล เป็นธรรมชาติ สมจริง มีบอร์ด PCB ระดับมืออาชีพ ช่วยให้ควบคุมแต่ละย่านได้อย่างแม่นยำ Dunu SA4 ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ 5 Hz ถึง 40 กิโลเฮิรตซ์ มีค่าความต้านทานอยู่ที่ 24 โอห์มที่ 1 กิโลเฮิรตซ์ มีค่าความไวอยู่ที่ 110 เดซิเบล ได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ body ทำจากเรซินใสจากเยอรมัน น้ำหนักเบาเพียง 12 กรัม ให้การสวมใส่ที่สบายเป็นมิตรกับผิว ไม่ทำให้ระคายเคือง สามารถใส่ฟังได้ทั้งวัน มาพร้อมกับสายทองแดงชุบเงิน OFC Monocrystalline แบบ Litz ขั้ว 2P 0.78 สายมีความเบา นุ่ม สวมใส่สบาย จัดเก็บง่าย สายมีความยาว 1.2 เมตร มีระบบปลั๊กแบบ Q-Lock Lite เปลี่ยนหัวปลั๊กได้ 3 แบบคือ 3.5 Single End 2.5 Balance และ 4.4 Balance มีสวิตช์ปรับแต่งเสียงที่ด้านข้างของหูฟัง มี 2 โหมดคือ โหมดมาตรฐานที่ตอบสนองแต่ละย่านได้อย่างแม่นยำ และโหมดปรับปรุงบรรยากาศที่ดันย่านต่ำให้ทรงพลังยิ่งขึ้น โดยสามารถใช้นิ้วในการสลับสวิตช์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องพึ่งอุปกรณ์เสริม Dunu SA4 ให้จุกหูฟัง 3 แบบ อย่างละ 3 ขนาด เล็ก กลาง และใหญ่ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้ โดยมีจุกดังนี้ จุกซิลิโคนสีเทามาตรฐาน ให้เสียงที่สมดุล เหมาะกับดนตรีทุกแนว จุกซิลิโคนสีดำรูกว้าง ให้เสียงสูงที่ดีขึ้น เสียงใส เหมาะกับเสียงร้องหญิงและดนตรีเครื่องสาย จุก memory foam สีดำ ช่วยดันย่านต่ำ เพิ่มประสิทธิภาพของเสียงร้อง เพิ่มบรรยากาศ ให้เสียงดนตรีที่ดี โดย Dunu SA4 มีราคาอยู่ที่ 1,780 หยวน และมีกำหนดเข้าไทยภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้